สวัสดีครับ ลัมเบอร์อีกแล้ว แต่เป็นลัมเบอร์หินเหล็กไฟ นี่มี skin แล้วนะครับ ทีนี้ก็มีตั้งแต่แรกแล้วแค่ไม่ใช้ skin ไฟมัน
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
มันเท่นะครับ เออ แต่ skin ธรรมดามันสวย ต้องเลือกนะครับ สวยหรือเท่ ผมชอบความเป็นธรรมชาตินะครับ แต่บางทีเราต้องการ Ghost Rider ในร่างกายก็เลยกลายเป็นคนไฟไหม้เลย อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี คือบางทีกดอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีแม่งขึ้นอินเทอร์เน็ตดีนะครับ คือผมไม่ได้สื่อว่าอินเทอร์เน็ตแม่งดีนะ ผมจะสื่อว่าอะอ๋อ ลิเตอร์โลม มหัศจรรย์เหมือนกันนะเนี่ย เอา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 งงเลยทีนี้ นี่ยิงเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เอาเอาเฮ้ย อินเทอร์เน็ตไม่ดีของจริง ช่วยก็ตีหน่อย เอาเอาเอาชิบหายละ
Yes, I am the big
โอ้ย เอาเอาไป มายัง
Can't stop me.
เดี๋ยวจะโดนลัดเอา เอาเอาเอาชกลมไปหนึ่งทีเอา เอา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 เพื่อน ทางนี้เพื่อน เมาแล้วนะครับ ดวงเริ่มเมาค้างของเมื่อวานแล้ว เอาเอาเอาโอ้โห เมาหนักเลยยังไม่สั่ง โอ้ชีวิต ตั้งแต่ตั้งแต่เพนเกมที่แล้วแหละ แม่งเมาไม่ส่างจริงๆครับ แต่ละคน แต่ละคนเล่นป่านี่ เขาน่าจะยันหว่างกันนะ ยันหว่าง ไอเพนเกมที่แล้วหลุดตอนต้น ไอ้นี่แม่งไม่หลุดแต่เน็ตไม่ดี โอ้ชีวิต
Someone throw me a rolling rock.
รอบนี้เราน่าจะไม่เสีย
ลัมเบอร์
มาช่วยเขาฟาร์มนิดนึง สองนาทีได้ไม่เสร็จเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จะเอา dark เหรอ ผมไม่อยากได้ dark เลย ไป creep กลางก่อนนะ
The big green giant.
ไม่มี creep กลางอะไรทั้งนั้นนะครับ มาหลอดลาได้หานะ โอ้โห แม่งช็อกออกทันอีก โอ้ได้อยู่นะสวยอยู่สวยอยู่ตบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ โอเค ดวงน่าจะอยู่ตัวแล้ว เรากลับไปหา carry กันบ้างดีกว่า เป็นเอลสูด้วย เอลสูเจาะเกาะร้อยนะครับ อารมณ์เดียวกับเอลี่เลยนะ ซึ่งไม่คุ้มค่ากับการออกระบับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ถือว่าเป็นการโยน buff แล้วกันนะ buff transfer ครับ
Flex those uh,
ได้รับ buff แล้ว
pecs.
เกมนี้ออกเป็นตั้นสี่สี่แล้วกัน โอ้โหออกอะไรก็ไม่ค่อยคุ้มทั้งนั้นเลยนี่หว่า ใจเย็นครับใจเย็นนะใจเย็น อุ้ย เอ็ง เอ็ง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 เลยครับโดนจับ จับดีกว่า คิดว่าเขาจะห้ามผมไหมอลิเตอร์เนี่ย เขาไม่ห้าม โอเคได้มาหลอดสวยครับสวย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  ป้อมกลางคลิปเข้าครับไม่มีคนกัน ดวงขึ้นมาทันไหม เสียสองตัวหรือเปล่าโอเคเสียตัวเดียวครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ ด้า
This is an active rock slide area.
ว้าอู้ติดบัฟแดงตาย โอ้เศร้าแทน
Can't stop me!
ไม่รู้ติดบัฟแดงหรือแพนิคสักอย่างหนึ่ง แต่พี่ด้าเวลเจ็ดแล้วอ่ะ ดวงเรายังเวลหก อยู่เลยครับ
Someone throw me a rolling rock.
แม่ง โอเคโอเค
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
สวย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  อุ้ยทุเรน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โดนจับแน่เลยนะเนี่ยไม่โดน โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยเวท เราก็มาหาเงิน เออโดดไปเลยเพื่อน กัก อุ้ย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  วิ่งมาแล้วเพื่อนอย่าพึ่ง
I am the big green giant.
ปุ้ง เอา เอาเอา เอาเอาเอาเน็ต โอ้โหว่าเน็ตพี่ดวงเขาไม่ค่อยโออะ อุ้ยเดี๋ยวเป็นสไลด์หนอนทำไง โอ้ชิบหาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตบก่อน โอเค เอาเอาเอาเออเพื่อนดี อืมเอาดิ
โหดเกิน
เออ อืมทาร่าเจอมาหล่อนนี่งานยาก ผมเชื่อใน เชื่อในความรู้สึก
I'll grind you dust. Can't
อืมเราไม่รู้นะทีมเรารอดมาจากช็อตได้ป้อมบนได้ยังไง มันเบอร์จัด เอาเอาได้แล้วเอามาก่อนเถอะ เออเห็นแล้วเสียใจ
Uh, rock pecs.
แท็บอยู่ในพุ่มเหรอ แท็บนี้แท็บฟาร์มนะ
Stop me!
เกิดอะไรมา Black Magic Genius หลบแล้วแบบพอดี โอ้โหโคตรเวอร์ เจ็บแทนนะครับ แล้วผมเวลแปดได้ไงเนี่ย เอลสูอัพสองนำมาทำไม โอ้โหทางคิดสังเกตทำงานนะครับ แต่แม่งทำงานไม่สุด โอเคได้ป้อม อดิเตอร์โรมนี่แม่งอันตรายนะครับ ระยะจับมันขี้โกงอะอลัมน่ารำคาญตรงนี้แหละ ตบครับ ยังไง Black Magic Genius สูมีแดดอีก ขอเล่นหลังป้อมได้ไหมครับ ไม่ได้ ไอ้ด้วง ไม่เหลือช้อยแล้ว ต้องตีแล้วมังกรเนี่ย เอ้า แอนนี่นะ ไปด้วงพี่อย่าเพิ่งหลุดตอนนี้ เออ กลับมาก่อน อุ้ย โดนไหมเนี่ย โอเค ไม่โดน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ย โอ้โห ดีนะครับ เขาเล็งเรา เอาเคลียร์ง่ายหน่อย ปุ่ม โอ้ ไม่โดน โดนยากเหลือเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห โอ้โหโอ้โห สิ่งที่ต้องประสบพบเจอ จับและโดดครับ โดดสองตัวด้วย มันเป็นลิงกันหรือเปล่า อ่ะ
This is an active rock slide area.
อึ๊บ สไลด์มา เหยียบแถบ ไม่สู้ครับ ไม่สู้ รอครับตรงนี้ อ้าว ปึ้ม ผมลด damage ไปแล้ว โอ้แต่ไม่พอว่ะ
Someone throw me a rolling rock.
ออกเกาะหรือทอยดี ต้องเอา ป้อมกลางให้ได้นะผมว่า
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้ไหม โอ้ยสกิลไม่โดนเสียดายผมโดนแน่เลย แต่ผมอึดไง เขามีปาด หมายถึงฟิก ผมไม่เดาอะ โอ้โห แล้วดูมุมกำแพงโคตรเฟี้ยว ตีไปเรียบร้อย แอ็กซิสได้ด้วยนะ
Yes, I am the big green giant.
เกมนี้ออกเชื้อร้อนแล้วกัน เดอะเอจิสมันไม่ค่อยช่วยอะไรนะ เขาเป็นมาลอด แล้วก็เอลสุ เอาเลือดมาจะดีกว่า เกาะ อุ้ย มันกลับได้เลย
Your team has destroyed a tower.
ทุบไปก่อนครับ เอ้าชิบหายไม่โดน เอาเอาเอากรรมการครับ นี่แม่งเล่นผิดกติกาแล้วผมว่า เอาเอายิงผมยังเลยยิงผมยังเลยผมเจ็บนะเฮ้ย ยืนนิ่งสักนิดนึงครับ <laughs> อุ้ยชิบหายแล้วลืมไปเพื่อนวาร์ปกลับอยู่ คิดว่าผมตายไหม โอเคครับเพื่อน เพื่อนๆคิดไม่ทันแล้วครับผมตายก่อน
To dust.
มันเป็นกายภาพ damage เหรอ เกมนี้ต้องออกเป็นทอยนะผมมอง โอ้โห อันตรายมาก เรียบร้อยโดนจับ โอ้ย รอด อ๋อ โดน อู้แต่ปลอดภัยครับ เอ้า ด้วงโดนแทน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ เกือบ นิดเดียว ไปไหนอะลิเตอร์ ไปไหน แม่งรอดอีก เลนล่างว่าไงครับ เลนล่าง
Flex those uh, rock pecs.
โอ้ชิบหายอีกแล้ว เออ เอาเข้าป้อมไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมว่าเราไม่ควรดันมันเข้าป้อม เดี๋ยวแม่งไปตีป้อมผมนี่ แต่ไม่ดันเข้าป้อมเมื่อไหร่จะเสร็จ เอ้า
This is an active rock slide area.
โอ้ โหจะดันเข้าป้อมก็ไม่ได้
Enemy bloodbath.
โอ้ โอ้ โอ้แย่ โอ้แย่ ด้วงเรานิ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นิดเดียวอะ <gasps> ฟาดไม่โดน
Ashes to ashes, dust
ไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้เสียดาย
Your tower has been destroyed.
อืมเกมนี้ด้วงแบบเน็ตไม่ดีเลยนะ โคตรแย่
An enemy has been defeated.
ถ้าด้วงเน็ตดีมันอาจจะแบบสบายกว่านี้ร้อยเปอร์นะ ถ้าด้วงเป็นตัวต้นเกมด้วยนะครับ late game เล่นยากมาก ต้องมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงในช่วง late game ตอนนี้เริ่ม เริ่มภาพไม่ค่อยมีนะ carry เป็นไวโอเลตจ่าย damage tank ยากนะ เล็ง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  เออ ยิงไปกดดันหน่อย ป้องหนิง ป้องหนิง โอเค ulti ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง ตบ อัดมุม ลุม กระทืบ flicker แล้วคิดว่าพ้นเหรอ ผมกะไว้หมดแล้วว่าจะมี flicker เกิดขึ้น แต่มาหลอดรอดนะครับ แย่จัง โอเคต้องกลับไปกัน โอเค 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 ไปต่อ จะจะมาพอแค่นี้เหรอ พอแค่นี้ก็ได้ เราต้องทำตามเสียงส่วนมาก อย่าดื้อ เข้าใจไหม เราไม่ต้องการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่ต้องการวิธีที่ดีที่สุด เราต้องวิ เราต้องการวิธีที่เข้ากันได้ที่สุดนะจ๊ะ โอ้โห คำพูดใครไม่รู้นะ แต่แบบโคตรเท่แล้วแบบมันจริงเลยนะ เพราะต่อให้เรามีความคิดที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนอีกร้อยคนไม่คิดเหมือนเราก็ไม่มีประโยชน์อะไร บังให้ครับ ตรงนี้ต้อง ต้องถอยเท่าที่ถอยได้นะ เฮ้ย ยังยิงคีบอยู่เหรอโอ้ โอ้โหหิวไหมล่ะ หิวก็ฟิก <laughs>
An ally has been defeated.
ยังไง ยังไง หนึ่งหนึ่งได้ หนึ่งหนึ่งได้ ข้องใจก็หนึ่งหนึ่งได้ครับ ข้องใจก็หนึ่งหนึ่งได้ แล้วผมไม่ปล่อยด้วยนะ ยังไง ยังไง ข้องใจก็หนึ่งหนึ่งได้ อุ๊ย ชิบหายแล้วครับ โอ้โห ผมผลักไปหาเพื่อน ชิบหายเลยทีนี้ อือ อืม อุ๊ย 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 โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ ผมผลักไปหาเพื่อน เร็วสูงแม่งก็รอด ฟูจบเลยตายสองแบบโง่ๆเลยนะ อุ๊ย ใจเย็น ฮะ ติดคีโคตรดีนะครับ โอ้โห ไวเลตติดคีสุดยอด สุดยอด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยหลบเร็ว ไม่นะไบโอตาย เอื้อ อุ้ย เลือดเหลือหนึ่ง หยุดเถอะเพื่อน โอ้โห หยุดไม่ได้วะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหเสียหมด แต่อิกกี้เกิดทันนะ น่าจะไม่เสียดาย เฮ้ยเฮ้ยดวงมันมีจับ นั่นไง
Enemy onslaught.
เสียป้อมกลางเด้อทำได้ไหม
With life.
ไม่ได้นะ
Tower has been destroyed.
มาภารกิจ ภารกิจลาดดาร์กได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โอ้โห อย่าว่าแต่เริ่มเลยครับ ไปยังไม่ทันเลย
Flex those uh,
โคตรแรง ผมคิดผิดที่ดันเข้าป้อมอะ เกมท้ายต้องมีอะไรตึงๆอย่างนี้ครับต้องมี story เขาปล่อยบนเหรอ อืมมหัศจรรย์ อยู่กับไบโอแหละ กันด้านะครับ กันพิด้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆอิกกี้อย่าตาย โอเคได้อยู่นะ โอ้ยโดนปิดได้เลยนะเลนกลางเนี่ย โอ้ โอ้จับไหมล่ะ เออ จับสวย โอเค ได้ Iron Body แล้วนะครับ เย็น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  บัง แล้วจับผมอีกเร็ว ไม่เปลี่ยนคนบ้าง เบื่อแล้วนะ โอเค ปล่อยแล้ว เสียป้อมดีกว่าเสียเกมครับ อยู่ก่อนแล้วกัน มาลาวทู อืม อัดมุมไป จับใครวะน่ะ จับไบโอนี่หว่า โอเค ได้มาสอง
I'll grind you into dust.
ไม่คุ้มเลยนะครับ ได้สองเท่ากัน อุ้ย damage มันจัดจ้านกว่าว่ะ เจอพี่เอลนะครับ เอลมารูเอล พี่เอลมารูเอลขึ้นไปบน
Can't stop me.
เจอพี่เอลมารูเอลแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้สนตัวนี้
Thunder.
เอ้ย เออ
Has been defeated.
แม่งเอ้ย เอา เอาให้โดนนะ ขอเลย โดนไหม เออเสียดาย โอ้ ชิบหาย ป้อมล่างเรา เจอกันนะครับ เจอกันอีกทีก็เป็นก้อนขี้ไปซะแล้ว นั่นแน่ คีปจะมาชงฉลาด เกือบแล้วผม เท้าต้านเวทไม่ตอบโจทย์เลยว่ะ เท้าเกาะดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวรู้เลยตอบไม่ตอบ เอาเคลียร์เร็ว เอาคีบเว้ย เฮ้ยเฮ้ยต้องไปเร็ว เฮ้ยมาอีกเวฟวะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อยากจะเกิดกลับไปทำอะไรพร้อมๆนะ แถบอยู่ไหนวะเจอครับ สู้ยังไงสู้ เกมนี้ตึงอีกแล้วครับตึงอีกแล้วอุ้ยแม่งวางแถบที่เดิมอีกโคตรกวนตีน
I'll grind you into
ฮึบหลบเอ้าดูแม่งจะปาด หลบลมเป็นหนึ่งที ฮึบตบนี่ หนุ่มตบ เออครึ่งหลอดโคตรแรง มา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 ฮึบ ตบสไลด์อันติแม่งก่อนเลยกลัว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นปลดแท็บได้ไหมปลดแท็บข้างบนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าโดนนะ อย่าโดนนะโดนผมแจ้งนะ โดนผมแจ้งสคบอ่ะ ไม่สนด้วย ผมแจ้งหมดอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไอรอนบอดี้แล้วไอรอนบอดี้แล้ว ไอรอนบอดี้แล้ว โอเคไวโอโดนไหมนะ ดูไวโอไว้ครับดูไวโอไว้ เอาชิบหาย ดูไวโอยังไงเนี่ยดูอย่างนี้ เฮ้ยไปไป ปีดปีดไหมปีดปีดไหมปีดปีดไหม ตู้ อืม อืม ช่วยด้วย อุ้ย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 โอเคมา มารับ อืม เอาเอาแล้วพี่แพนด้าล่ะ ไม่เอ้ยไอ้ด้ารอดอีกโอ้ my god โอ้โห มาดิ ก็มาดิครับตึงๆกว่าได้บัฟฟ้าโอ้แต่เสียดายไอ้ด้ารอดไอ้เวน เพื่อนตีป้อมก่อนได้ไหมเรารู้จักกันไหม เออตีก่อนอย่าอย่าเพิ่งเดินมาตีไอ้คลิป ไม่เดินมาทำไมวะ อ๋อไอเอล ไอเอลมารู้เว้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไบโอความหวังของทีม เดินมาโอ้โหผมเร็วไปผมโง่อีกแล้ว เราอยู่นิ่งๆแล้วนะครับตอนนี้ อย่าโดนยิงนะ อุ้ยเสี่ยงไปปะวะ
Someone throw me a rolling
ไม่มีอะไรเสี่ยง ทุบ Iron Body Iron Body ไม่ทัน ตบ ตีป้อม ตีป้อม ตีคนก็ได้ ตีอะไรก็ตีไป เออ ตบ สไลด์ อืมเอาเด้เออ เป็นยังไงล่ะครับ เออ ไอ้มาหลอดทำอะไรนักหนา ได้แต่ปาดไปวันๆนะครับ ไอ้พวกลิ้นมาหลอด เจอผมไป งงหมด อืม สูตรไม่มีหรอก มีอะไรไม่รู้ โอ้โห สวยครับ เกมนี้สนุกเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับเกมที่แล้วแบบหงุดหงิดนิดนึง เกมนี้ก็ แบบมันมันไม่ใช่ความผิดผมไง เอ้ย ไม่ไม่ได้หมายถึงแบบ มันเป็นความผิดผมไง ก็เลยสนุกครับ แต่เกมที่แล้วคือก็ส้นตีนเถอะครับแม่ง <laughs> แต่เกมนี้ได้อยู่ไง ที่ไบโอตายก็เพราะผม แต่ผมไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเพราะเป็นความผิดผม แต่พอแม่งเป็นความผิดคนอื่นที่ผมไม่สามารถไปดูแลได้แม่งสุดตีน เย่ชนะครับ ผลประกอบการวันนี้ครับ โอ้ ผลประกอบการวันนี้ ชนะหกตาติด และได้เหรียญทุกเกมยกเว้นต้นไม้เกมเดียว <laughs> แม่งเวอร์เกินเกมนี้ win rate เพิ่มมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับมหัศจรรย์จริงๆ ก็ bye bye ครับ สามสิบสองดาว